เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan นะครับ Nissan sunny เครื่องดีแอร์เย็นระบบไฟใช้ได้ครบ ระบบเบรกใช้ได้ครบครับวิ่งทางไกลได้สบายไม่มีปัญหากับราคาถูกๆ 29,000 บาทครับเอาไปขับกันแดดกันฝนไปเที่ยวเดินทางไกลได้สบายแม็กสวยๆยางดกดีๆใช้ได้อีกยาวครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน ล้อแม็กอย่างสวยครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าด้วยเบาะไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลังสมบูรณ์สะอาดทั้งภายนอกภายใน ใช้ได้ครบๆครับพร้อมเอาไปใช้กันได้เลย 29,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับ หรือกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับสำหรับเบอร์โทรเจ้าของ 29,000 บาทติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ